ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับเพราะเรื่องราวของอาหารไทยของเรามีมากมายไม่รู้จักจบครับรับประทานข้าวก็มีกับข้าวมากมายหลายร้อยบางทีไปรับประทานอาหารพวกทรงพวกเส้นก็มีหลายอย่างเช่นเดียวกัน
มีเคล็ดลับในการเลือกรับประทานอาหารนะครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว
เหรอครับ
อ้าว
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวให้เลือกเส้นแต่ถ้าอยากมีแฟนขี้เล่นให้เลือกพวกเราครับผม
โอ้โหโอ้โห สุดยอด
อย่าเรียกว่าพวกเราเลยครับให้เรียกเขาสามคนก็แล้วกัน
นะ ฮะ เขาคนเดียว
เขาสามคนนะฮะ
เขาคนเดียวเขาคนเดียว
เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเองโอ้แต่ผมยังได้ดิผมยังได้ผมยังไหวอยู่เพราะ
ฮะ
ใช่
เพราะว่าแต่คุณณวัฒน์ไม่ได้ละครับ
ทำไมล่ะครับ
คุณณวัฒน์แกเป็นพี่ใหญ่นะครับ
โอ้ย นี่ ขอขอแก้ข่าวนิดนึงนะฮะ
แก้ข่าวแก้ข่าวเรื่อง
คืออะไรเกิดขึ้นกันในชีวิตก็ไม่เสียใจเท่าเขียนผิดว่าอายุหกสิบสองปี
คือ คือบอกได้เลยว่า
คือของที่เสีย
ถ้าเป็นภาษาตลกเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันนะครับคุณผู้ชม
อ่า วิกิพีเดียไปเขียนประวัติชีวิตเขาแล้วก็เขียนว่าอายุหกสิบสอง
อย่า
ครับ
เชื่อว่าคนที่ทำในวิกิพีเดียคงดูจากรายการเรา
ไม่ใช่
ฮะ
พวกมือบอลใส่เล่นๆขำๆแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรรู้ไหม
อ๋อ ฮะ
ชื่ออ๋อ จริงๆครับคุณเคยดูป่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
ณวัฒน์ อิสรไกรศีลชื่อเล่นอ๋อเข้าวงการมาเท่าไหร่เกิดเมื่อไหร่แล้วเขาเอาปีเกิดมารวมกันปัจจุบันได้หกสิบสองปี
เออ ซึ่ง
อ้วฉี่ฉ่ำเสีย
จริงๆแล้วอย่าอย่าพี่ บอกคุณผู้ชมบอกตรงๆบอกกันกี่ครั้งและย้ำกันชัดๆพี่ณวัฒน์ไม่ได้เกิดสองห้าเกิดสองสี่นะฮะ
ว่า เออ เฮ้ย
ใช่
โอ้โห โอ้โห
อ๋อ ไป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 
ตอบจดหมาย
ไปเรื่องของเราดีกว่า
จดหมายครับ
เออ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ผมมีอาชีพเป็นสจ๊วต
อ๋อ
อ๋อพนักงาน
ของสายการบินสายการบินหนึ่งครับ
ครับ
อ่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมโชคดีสองเด้งครับ
อืม
เด้งที่หนึ่งคือผมมีโอกาสได้ไปบริการระดับ super first class
อ๋อ
เป็นครั้งแรก
อ๋อ
อืม
เด้งที่สองผมได้เสิร์ฟ เศรษฐีระดับโลกถึงสี่คน
โอ้
อ๋อ
เป็นนักธุรกิจข้ามชาติจากอเมริกา
โอ
อืม้
จีน
อืม
อาหรับ
อืม
และไทยครับ
อื ม
อืม
นักธุรกิจพวกนี้นะบอกตรงเลยครับ พี่ๆทั้งสามคนและ คุณอาต๋อย
อ๋อ
อ๋อ
ขี้โม้มากๆ
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
คุย
คุณอาต๋อยขี้โม้มากๆหรือนักธุรกิจขี้โม้
ไม่ใช่ นักธุรกิจขี้โม้ครับ
อ๋อโอเคครับ
บอกบอกคุณอาครับบอกคุณอา
คุยข่มกันเริ่มจากชาวจีนก่อนเลยครับ
ครับ
อ่ะ
ชาวจีนนี่ลุกขึ้นมาลำมวยจีนเลย
เฮ้ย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 บนเครื่องนะ
แล้วก็บอกว่า อ้วกกำลัง มีโชคใหญ่มากๆอ้วกกำลังจะซื้อบริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา
โอ้โห
อ๋อ
อียะ
อ่า บริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
อืม
อืม
อ่าสักพักหนึ่งคนอเมริกาหัวเราะ ฟังแล้วเด็ก
โอ้ย
อืม
ๆผมรวยกว่ามากนะเว้ย
อ่านักมวย
โอ้โห
ผมกำลังจะซื้อธนาคาร ที่อยู่ในประเทศจีนครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
สักพักหนึ่งอาหรับเขาก็ลุกขึ้นมาลูบหนวด
อาหรับ
แล้วก็บอกว่า
นี่
ก่อนอื่นขอบอกเลยนะ บ่อน้ำมันครึ่งหนึ่งของโลกเป็นของผม
อ่า
โอ้โห
และผมกำลังจะไปซื้อสายการบินทุกสายในโลก
อืมโอ้
และอีกหลายธุรกิจ
รวยจัดว่างั้น
อ่า
อ่า
ทุกคนก็หันมามองนักธุรกิจไทย
อ่า
นักธุรกิจไทยก็นักธุรกิจไทยก็จิบกาแฟ แล้วก็บอกว่า อืม ไอ้บริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
อืม
เอ่อจิบกาแฟสักพักหนึ่งพูดอีก ธนาคารครึ่งหนึ่งที่อยู่ในประเทศจีน
อ่า
อ่า
จิบกาแฟ
อ่า
แล้วก็พูดอีก เอ่อรวมถึงสายการบินทุกสายการบิน
ทุกสายในในโลก
รวมอีกหลายธุรกิจในโลกนี้
อ่า
อ่า
<coughs> กูไม่ขาย
โอ้โห โอ้โห เรารวยสุดเว้ยเฮ้ยไทยรวยสุด
รวยรวยดุน เออตายเลยดุน
ไทยรวยสุดเดี๋ยวก่อนไทยรวยสุดหรือไทยขี้คุยสุด
เออ มีสองอย่างมีสองอย่าง
ก็มันคุยกันเหลือเกินเนี่ยคุยกันเหลือเกินเนี่ยเออ
มีสองอย่าง
เออเออ
แล้วถามอะไรมาอีก
เขาถามว่าประโยชน์ของชะอม
โอ้โห
นั่งด้วย
เล่าซะอย่างดิบดี
บริการ first class
เป็นสจวต first class แต่อยากรู้ประโยชน์ของชะอม
อ่า ใช่ครับ
อ่า
โอ้โหเหลือเชื่อจริง
อ่ะ
เอ้าคุณณวัฒน์
จะได้รู้ครับประโยชน์ของชะอมและข้อควรระวังในการกินชะอมครับ
ครับ
ชะอมจริงๆแล้วเป็นไม้ยืนต้นถ้าเรียกว่าเป็นตระกูลอะไรเป็นตระกูลถั่วกิ่งอ่อนยอดอ่อนใบอ่อนมีกลิ่นหอมฉุนมีวิตามิน เอ สูงครับคุณโกะ
อ๋อเอสูง
เอ สูงครับนะประโยชน์ของชะอมง่ายๆเลยครับช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับคุณโกะ
ประโยชน์ อืม
เนื่องจากมีวิตามิน เอ สูงนั่นเองครับยอดของชะอมตรงไหนครับยอดคุณโกะโชว์
วิธีการเด็ด
นี่
นิดนึง
เดี๋ยวเด็ดให้ครับเดี๋ยวเด็ด
นี่นี่นี่ยอด
อ่า
ให้ดูเดี๋ยวเด็ดให้ดูครับ
ยอดยอด
ยอดของชะอมช่วยลดความร้อนภายในร่างกายได้เป็นอย่างดีครับรสของชะอมนะครับจะมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะได้ด้วย
อ่า
ที่มีรสมันๆของมันนั่นแหละกินเข้าไปเถอะอายุจะยืนยาว
อืม
นะฮะอย่างต่อไปช่วยในการขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูกทานชะอมแล้วจะ ถ่ายท้องง่ายขึ้นง่ายๆเลยนะฮะและนอกจากนั้นยังช่วยระบบทางเดินอาหารให้ทำงานได้ปกติมากขึ้นส่วนรากของชะอมนำมาฝนถ้าเจอรากนะเก็บมานะฮะล้างให้สะอาดนำมาฝนสามารถช่วยแก้อาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อได้ช่วยขับลมได้ด้วย
อืม
สรรพคุณพิเศษของชะอมที่มีส่วนช่วยในการบำรุงเส้นเอ็นแก้อาการลิ้นอักเสบ
อ๋อ
เป็นผื่นแดงเห็นไหมยาที่บำรุงรักษาภายใน
ลิ้นนะถ้าเกิดว่าเราลิ้นอักเสบอย่างน้อยเราจำไว้อย่างหนึ่งอ่ะเออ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 
ทานชะอม ทานชะอมแต่ข้อควรระวังอันนี้ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะ
ดีนะ ฮะ
คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆคลอดบุตรใหม่ๆอย่าทานน้ำนมจะแห้งทันที
อ๋อ
ตรงกันข้ามกับหัวปลีนะฮะคนละเรื่องกันเลยนะฮะอย่าทานนะครับ
เออหัวปลีกินแล้วมีน้ำนม
มี
ใช่
ชะอมกินแล้วน้ำนม
น้ำนม
หัวแห้งนะฮะการรับประทานผักชะอมนะครับในช่วงฤดูฝนอาจมีรสเปรี้ยวบ้างฉุนบ้างบางครั้งอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้เพราะมันอิ่มน้ำมันเต็มที่นะฮะ
แห้ง เออ อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ
กรดยูริกนะครับในชะอมคุณโกะนะครับ
โอ้โห
สูง
ทำให้เกิดข้ออักเสบได้บ้างพูดง่ายๆคนเป็นโรคเกาต์ก็
เกา
โอ้
ห่างๆสักนิดนึงแต่เขาไม่ได้มีเยอะมีระดับปานกลางถึงสูง
ใช่
อืม
ถ้ายังอยากจะรับประทานก็ทานให้มันน้อยๆอย่าทานให้มันเยอะจนเกินไปเพราะเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวข้อมันจะมีปัญหาได้
โอ้ไม่ไหวเราถ้าเป็นเกามันบวมแล้วมันเจ็บ
ไม่ได้เลย
พี่
ไม่ไหว
กินไม่ได้เลย
พูดอะไรอ่ะไม่ได้มีเยอะมี
นะฮะ
เออ
แค่ปานกลางถึงสูง
ฮะ
เออ
ก็อย่ากินเยอะถ้าสมมติอยากกินจริงๆนะฮะอันนี้ก็คือ
เออไม่ไหว เขาหมายถึงตัวพิวรีนเมื่อ
สิ่ง
อ๋อ
กี้เออ
ใช่นะฮะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโรคเกาต์นั้นมันกำเริบได้อันนี้คือข้อควรระวังทั้งหมดว่าถ้า
ไม่เอาไม่เอาเออ
อ่ะ
เรารับประทานไปแล้วอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้
ทีนี้เดี๋ยวหนูจะบอกว่าวิธีการลูดชะอม
ครับ ครับ
เด็กๆบางคนเนี่ยชะอมมันมีหนาม
ฮะ
บางคนเนี่ยเขารูดไม่เป็น
ครับ
นะฮะเขาตัดมาแบบนี้เนี่ยส่วนมากเขาตัดมาอ่อนๆหมดแล้ว
ฮะ
แล้วก็เด็ดอ่อนๆก่อนฮะอันนี้เด็ด
อ่าเด็ดอ่อนๆใช่ถูกต้อง
หักถ้ายังหักได้แสดงว่าอ่อนอยู่ถูกไหมฮะ สักพักหนึ่งอ่ะนี่นะฮะอันนี้อ่อนอยู่เราก็เด็ดไปแต่ถ้า
ครับ ครับยังเด็ดได้ยังอ่อน
แต่ถ้ามีใบแบบนี้
ฮะ
อ่ะมีใบแบบนี้ทำไง
ครับ
ถ้ารูดอย่างเงี้ยถ้ารูดปุ๊บเนี่ยใบมันไม่ออกหรอกใบมันก็จะขาดๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ทำไงครับ
ให้ สมมติว่าอันนี้นะฮะให้จับตรงปลายเด็ดตรงอ่อนๆออกก่อนปุ๊บอย่างนี้
อ่า ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็รูดลงมาอย่างนี้ครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ายังมีความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเขาบอกว่าในชมอาจจะพบเชื้อโรคนะฮะเชื้อที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคซาลโมเนลล่านะครับซึ่งเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ทั่วไปในสภาพแวดล้อมดินน้ำอากาศเมื่อเรานำชะอมมารับประทานเนี่ยพูดง่ายๆล้างให้สะอาดแล้วก็ประกอบอาหารในเชิงที่สุกน่ะจะทำให้รู้สึกว่าสุขภาพดีที่สุด
อ่ะ
เพราะว่าเชื้อชนิดนี้มันอาจจะปนเปื้อนอยู่ในดินได้นะครับแล้วมันจะทำให้เราท้องเสียหรือว่าปวดท้องได้
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวท้องเสีย
แล้วบอกนิดนึงว่า
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เมื่อกี้ที่คุณโก้พูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการลูดชะอมเนี่ยนะฮะ
ใครที่
ครับ
ครับ
ที่เขาไม่ลูดกันมาทางนี้พูดจริงๆนะเพราะว่ามันย้อนหนาม
ครับ
อ่า
มันเจ็บนะครับ
แต่ถ้ารูดเป็นจะไม่โดน
ฮะ
ใช่ใช่ต้องระวัง
ครับ
ฮะ
นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไปไม่รู้เด็ก
เอ้ยไอ้พวกเอ้
เออ
ย แล้วใคร ใคร
มันย้อนหนามฮะ
ใครที่ปลูกชะอมไว้
ครับ
แนะนำนะครับ
ครับ
พอตัดยอดออกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ให้ตัดต่ำลงไปประมาณสักสองคืบ
ครับ
ต้องตัดนะครับยิ่งตัดชะอมยิ่งแตก
ฮะ อ๋อ
ชะอมเนี่ยปลูกเป็นต้นมาพอเด็ดยอดปุ๊บเออไม่ต้องตัดหรอกไม่แตกให้กินนะครับ
อ๋อ
ไม่
เป็นเป็นเป็น
ทุกทุกทุกผลไม้ไอ้ทุกต้นไม้ถ้า
ครับ
ฮะ
เกิดท่านอยากได้ยอดมัน
ต้องตัด
เด็ดเสร็จต้องตัดนะ
ฮะ
เพื่อให้มันแตกยอดใหม่
ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คืออ่า
ถูกต้อง
ความรู้
เขาเรียกว่าประโยชน์และข้อควรระวังจากชะอม
อันนี้ดีโชคดีหนู
ครับผม
search มาจากอินเทอร์เน็ต Google
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
กลับไปกลับไปกลับไป
จะได้ประโยชน์มากๆพักตรงนี้สักครู่นะฮะพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อ่ะ
กุ้งทอดราดซอสกะปิไข่เค็มครับ
ซอสเขาว่าเด็ดสุดเลย
อร่อยจริงๆครับมันแตกต่างมาก
สมมุติถ้าเราไม่ได้ใช้กุ้งผมใช้อย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับเหมือนกันครับก็
จะใช้อะไรครับเรือดำน้ำ
ครัวคุณต๋อย